อุ๊ยพี่ตุ๊กตาทำไมเสียงโทรศัพท์พี่ตุ๊กตาเป็นเสียงเพลงอ่ะ
อยากรู้ไหมคะ มีทริคง่ายๆ แค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ อันดับแรกเราต้องไปอัดวิดีโอเพลงที่เราอยากจะได้ส่วนมากนะคะ พี่จะไปอัดใน YouTube เอาเพลงที่เราอยากจะได้ท่อนฮุกที่เราอยากจะได้นะคะ อันนี้อัดมาไว้รอเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเพลงนี้ แล้วก็อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการอัดหน้าจอ ถ้าใครอัดหน้าจอไม่เป็นเดี๋ยวค่อยมาสอนเป็นคลิปแยกนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้มาที่แอป Music Ringtone แอปนี้นะคะ โดยทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็มาที่หัวข้อคำว่าโหลด โหลดเสร็จปุ๊บ เราไปที่หัวข้อวิดีโอ from อัลบั้มของเรานะคะ แล้วก็ไปเลือกเพลงที่เราตัดไว้ มันก็จะมาให้ มันจะฟังก่อนได้นะ อ่า ทีนี้เราก็กดคำว่าเลือก เสร็จเรียบร้อยนะคะ กดคำว่าเซฟตรงนี้ได้เลย พอมันขึ้นแบบนี้ให้นะคะ เราต้องเลือกหัวข้ออันบนก็คือกระดาษแบนนะคะ ทีนี้ต้องอดทนรอโฆษณาแป๊บหนึ่ง แล้วก็มันจะให้เรากดกากบาททิ้ง เสร็จเรียบร้อยจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ไปที่กระดาษแบนได้เลย มันจะลิงก์มาให้อัตโนมัติที่แอปนี้นะคะ เรียบร้อยปุ๊บ อันนี้คืออันที่เราเพิ่งโหลดมานะ อันนี้ขั้นตอนที่สามคือ
แอป GarageBand นะคะ แอป GarageBand จะหน้าตาแบบนี้นะคะ
อ่า สีส้มนะ เมื่อกี้มันลิงก์มาให้อัตโนมัติเลย เรากดค้าง แล้วก็ไปที่หัวข้อแชร์นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าเสียงเรียกเข้า แล้วก็กดต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อเพลงของเราได้เลยนะคะ พอเราตั้งชื่อเพลงเสร็จเรียบร้อย เรากดคำว่าส่งออก มันจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ เรากดตกลงได้เลย โดยปกติแล้วนะคะ iPhone จะไม่สามารถโหลดผ่าน YouTube ได้ ต้องโหลดเพลงผ่าน iMac หรือว่าคอมนะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราโหลดเสร็จเรียบร้อย มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าการส่งออกเสียงเรียกเข้าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดตกลงได้เลย ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเพลงเราสำเร็จจริงหรือเปล่า โดยมาที่การตั้งค่านะคะ อ่ะ ทีนี้ก็เลื่อนลงไปที่หัวข้อ เสียงและการสั่น เลื่อนลงไปที่เสียงนะคะ เมื่อกี้เพลงที่เราตั้งเป็นชื่อแป๊บนึงนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้หนูไม่ได้เปลี่ยน พี่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเพลง ก็จะเป็นเพลงนี้นะคะ อันนี้เราก็ตั้งเสียงเรียกเข้าที่เราเพิ่งตัดเมื่อกี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อ่า ก็จะเป็นเพลงเมื่อกี้ที่เราเพิ่งตั้งเลยนะคะ สำหรับใครทำไม่เป็น เอาเข้ามาที่ร้านให้พนักงานทำให้ได้นะคะ ฝากทริคเล็กๆไว้ด้วยค่ะ